สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวสกูชี่กันค่ะ ก็จะเป็นสกูชี่ที่เพิ่งได้อยากแบบยังไม่ได้รีวิวแยกหลายชิ้นเลยเนาะ ก็เลยจะมารีวิวแยก แล้วก็จะมาบอกรายละเอียดของเขาให้ดูกันเนาะ เดี๋ยวไปเริ่มดูชิ้นแรกกันเลยค่ะ ชิ้นแรกก็เป็นชิ้นนี้นะ เพิ่งซื้อมาใหม่ยังไม่ได้รีวิวเนาะ ตรงนี้ไม่ค่อยเห็นร้านไหนขายเลยอะ แรงมากๆเลยนะ ไม่ค่อยเห็นร้านไหนขายแล้วนะ แต่ชิ้นนี้เหมือนจะแรงนะคะ เขาจะแรงมากๆเลยนะ ด้วย เกลียดนะ ก็ถ้าคลิปนี้พูดเบายังไงขออภัยเนาะ นี่นะ ตำหนิก็คือ ตรงนี้ด้วยนะ เออตำหนิ แบบนึง ตรงนี้ค่ะมันมีพวงกุญแจ แต่ว่าพวงกุญแจมันมาเกาะอยู่ตรงนี้ค่ะ เนี่ยดู แต่ไม่เคยให้ใครเลยนะ หรือว่าหายไม่ใช่ของหายเนาะ สภาพแพ็กเกจนะ ตรงนี้จะเขียนว่า I love squishy นี่นะ ไปดูชิ้นต่อไปกันเลย ชิ้นต่อไปก็จะเป็นชิ้นนี้นะ เป็น นางฟ้าเด็กนะคะ ของแบรนด์ว้าวนะคะ ว้าวนะ ตรงนี้ก็จะมีเป็น ไอ จี นะคะ มีสอง ไอ จี เนาะ จะมีเป็น ไอ จี นี้นะ แล้วก็ ไอ จี นี้นะ แพ็กเกจจะน่ารักมากๆเลยนะ ด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นรูปนางฟ้าเนาะ นี่นะ ก็จะเป็นรูปก้อนเมฆเนาะ ตัวสกุชี่นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะ ตัวสกุชี่ต้องเล่นเบาๆนะคะ ไม่งั้นจะบอกบางนะ เขาบอกบางตรงนี้ ดูดิ ขึ้นแล้วอะค่ะ มีลายเส้นนะ หอม น่ารักมากๆเลยนะคะ นี่นะ ชิ้นต่อไปก็จะเป็นชิ้นนี้นะ เป็นรองเท้าคาปีนะ นี่นะตำหนิ คือเพื่อนให้นะตัวเนี้ย ชื่อว่าพลอยนะคะ จากช่องน้องพลอยนะคะ จากช่องน้องพลอยนะคะ ลองไปกดไลค์กันดูนะ เขาบอกมาว่าถ้ากดไลค์ถึงยี่สิบไลค์นะคะ ก็จะแจกสกุชชี่นะคะ เริ่มสโลนะ แพ็กเกจนะคะ รูปร่างสภาพแพ็กเกจนะคะ ก็จะเป็นสีม่วงนะคะ ตรงนี้จะเขียนว่า do not eat นะ นี่นะ ตรงที่มันเป็นรูปคล้ายๆระเบิดอะเนี่ย แบรนด์อะไรไม่รู้อะอ่านไม่ออก นี่นะสงสัยจะเป็นชื่อแบรนด์นี้นะคะ นี่จะเป็นแพ็กเกจรูปร่างหน้าตาสภาพสีม่วงนะคะ แล้วก็ จะเป็นน้องหมา น้องแมว น้องกระต่ายตรงนี้นะ กำลังน้องแมวกำลังคิดอะไรอยู่ก็ไม่รู้ นี่นะ นมสโลนะ เดี๋ยวเราจะไปติดกาวตรงนี้นะ นี่นะ ชิ้นต่อไปก็จะเป็นชิ้นนี้นะ มังคุดซันคิวอีแลนด์นะ นี่นะก็จะเป็นรูปร่างหน้าตานะคะ ไม่มีตำหนิเลยชิ้นนี้ไม่ค่อยได้เล่นเนาะ นี่นะคะมีลายเส้น เขียนว่า Sunny Squishy นะคะหรือมั้ง <laughs> กลิ่นหอมมังคุด แพ็กเกจนะคะก็จะเป็นแบบนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นมังคุดนะ เห็นไหมนี่นะ ด้านหลังก็จะเป็นรูปบ้านนะคะ แล้วก็จะเป็นรูปต้นไม้ ตรงนี้ก็จะเขียนว่า do not eat นะ แบรนด์นะ <coughs> แล้วก็ อันนี้ออก <laughs> นะก็จะเป็นแบรนด์ซันคิวนะ นี่นะก็จะเป็นซองอยู่ในแพ็กเกจนะคะ ก็หมดไปแล้วนะคะกับการรีวิวสกุชชี่นะคะ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะมารีวิวอีกเนาะ ได้มาใหม่นะคะสำหรับวันนี้นะคะใบเตยต้องขอลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของใบเตยนะ ใบเตยไปแล้ว บ๊ายบาย